ปตท.อำเภอเมือง จังหวัดเลย บี เจ็ด สามสิบห้าจุดห้าสาม ปตท.ภูเรือ บี เจ็ด สามสิบห้าจุดห้าสี่ ปตท.โคกงามด่านซ้าย บี เจ็ด สามสิบห้าจุดห้าเจ็ด ปตท.อำเภอเมืองด่านซ้าย บี เจ็ด สามสิบห้าจุดห้าเจ็ด อำเภอชาติการ จังหวัดพิษณุโลก บี เจ็ด สามสิบห้าจุดห้าศูนย์ เราจะเติมน้ำมันกันที่นี่ ปตท.อุตรดิตถ์ บี เจ็ด สามสิบห้าจุดห้าศูนย์ นะจ๊ะ โอ้ยมองเห็นไหม นี่นะ ห้าศูนย์ ปตท.เด่นชัย แพร่ บี เจ็ด สามสิบห้าจุดห้าสี่ ปตท.งาว บี เจ็ด สามสิบห้าจุดหกแปด งาวอยู่ อำเภออำเภอหนึ่ง จังหวัดพะเยา เปลี่ยนปั๊มนิดนึง บี เจ็ด สามสิบหกจุดสามสอง แม่กา พะเยา ปตท.เลยดอกคำใต้มา บี เจ็ด สามสิบห้าจุดเจ็ดหนึ่ง ปตท.มองเห็นไหมอ่ะ อำเภอป่าแดด บี เจ็ด สามสิบห้าจุดเจ็ดห้า บางจากก็ สามสิบห้าจุดเจ็ดห้า อำเภอป่าแดด ไม่โฟกัส จังหวัดเชียงราย ปตท.อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย บี เจ็ด สามสิบห้าจุดแปดสี่ ปตท.หน้าแม่ฟ้าหลวง บี เจ็ด สามสิบห้าจุดเจ็ดเก้า นะจ๊ะ เชียงรายจ้ะ ปั๊มน้ำมันก่อนถึงแม่สาย สิบสาม กิโล สามสิบห้าจุดแปดแปด ปตท.เชียงของ บี เจ็ด สามสิบห้าจุดเก้าเจ็ด
เราเติมห้าร้อยก่อนนะ
พี่ว่าถึงจูน พี่ว่าถึงเทิง จะเติมไหมล่ะ ไม่เติมก็ได้นะ ไปเติมบ้านพี่เถอะ
เติม เติมเติมสักห้าร้อย
เอางั้นเติม โอเค
เพื่อความปลอดภัย
สามสิบห้าจุดแปดสี่ อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย บี เจ็ด นะจ๊ะ ปตทก่อนถึงแยกแม่ลาว บี เจ็ด สามสิบห้าจุดเจ็ดเจ็ด ราคาน้ำมันแยกแม่กร อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย สามสิบห้าจุดเจ็ดห้า